สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Black Dog นะวันนี้ผมก็จะมาทำสอนตั้งค่าทั้งหมดนะครับว่าตั้งยังไงให้มันลื่นให้มันแบบ smooth ขึ้นให้ เครื่องมันไม่ต้องรับอะไรมากมายครับแต่ว่าก็ยังลื่นอยู่นะครับผม ก็แล้วก็จะมาทำรายละเอียด gyro อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับโอเคก่อนอื่นเลยก็จะมา แนะนำพื้นฐานกันเลยเป็นเรื่องการตั้ง กราฟิกนะครับผมสำคัญที่สุดเลยนะสำหรับการเล่นนะครับผมแนะนำว่าให้ปรับกราฟิกแค่ดีก็พอนะครับ frame rate สูงที่สุดนะครับสูงเท่าไหร่ให้ปรับเท่านั้นไปเลยนะ เพื่อที่จะแบบว่า1ก็คือ save แบตนะครับแล้วก็ เกมกระตุกเห็นไหมมันจะเขียนอยู่ข้างบนแล้วก็ frame rate คือต้องปรับให้สุดนะครับไม่ใช่แบบปรับแบบต่ำอย่างเงี้ยมันจะทำให้มันกระตุกน้อยลงไม่เกี่ยวนะครับผมแต่ว่ายิ่ง frame rate สูงมันยิ่ง smooth ขึ้นแล้วก็แต่ว่าจะใช้แบตมากขึ้นนะครับผม แต่ว่าเครื่องใครอะร้อนอะเอาจริงนะเป็นทุก เป็นทุกมือถือนะครับแม้กระทั่ง Android หรือ iOS นะครับมันก็ lag เหมือนกันนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ เราควรที่จะปรับ frame rate ให้มันสูงไว้นะครับไม่งั้นมันจะ lag นะทุกคนอันนี้ โอเคต่อมาสไตล์ภาพนะครับแนะนำ ว่าแล้วแต่เพื่อนๆเลย ตั้งแบบไหนแล้วแต่เลยครับชอบแบบไหนก็ตั้งแบบนั้นนะครับผมเอาที่เราตาเรามองเห็นแล้วก็มั่นใจ นะครับว่าเราเห็นง่ายอะไรประมาณนี้นะครับต่อมาก็คือรายละเอียดภาพนะครับแนะนำว่าให้ปรับ คูณ2หรือคูณ4นะครับถ้าปรับได้นะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการแบบไหลลื่นของภาพอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือแบตมันก็จะกินแบตแหละ มันก็ปกติของการแบบว่าปรับให้มันลื่นมันก็กินแบตอะไรเงี้ยมันใช้แบบทรัพยากรมากขึ้นเนาะ แต่ข้อเสียมันก็กินแบตนั่นแหละต่อมาก็อันนี้ก็คือตาบอดสีนะครับไม่มีอะไรนะครับผม ใครที่ชอบสไตล์ไหนก็ปรับแค่นั้นพอสว่างก็ปรับแนะนำว่าให้ปรับสุดนะมันจะมองตัวละครง่ายมากนะครับ ขนาดหน้าจอก็เป็นมาตรฐานรอยหยักมากนะครับผมอันนี้ผมก็เปิดสุด เท่านี้เลย
เติม UC เกม PubgMobile กับพ่อมด Clever Pay บริการโคตรไวแถมถูกกว่าเติมเองแบบสุดๆ มีโปรโมชั่นอัปเดตมาเอาใจสายเปย์แทบทุกเดือน คลิกแอดไลน์หรือแชทเพจตามลิงก์ใน description ได้เลยครับผม เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น
โอเคต่อมาก็คือ ปุ่มนะครับ ตั้งค่าพื้นฐานนะครับผม มีอะไรมั่งที่ เอาจริงๆไอ้พวกเนี้ยมันแล้วแต่มันเพื่อนนะจะตั้งแบบไหนอันนี้ผม ไอ้พวกเอียงตัวอะไรเงี้ยแต่ไอ้เรื่องหมุนกล้องอันนี้ก็เหมือนกันนะก็คืออะไรก็คือถ้าสมมุติเราเปิดใช่ไหม เอียงตัวแล้วเล็งอันนี้ไม่ใช่ โหมดเอียงตัวอะไรเงี้ยหมุนกล้องขนาดเอียงตัวอันนี้กับ หมุนกล้องอันนี้ก็คืออะไรก็คือเวลาเรา กดเอียงตัวใช่ไหมเราสามารถที่จะหมุนมันได้เลยหรือว่าเวลาเราขึ้น scope สามารถที่จะหมุนมันอย่างนี้ได้นะแต่ถ้าเราปิด ก็คือการล็อกมันนะครับล็อกมันให้มันไม่ขยับเห็นปะ ล็อกมันให้ไม่ให้มันขยับ เหมือนว่าเวลาเรายิงแล้วขยับเหมือนเวลาเรายิงอย่างเงี้ยแล้วมันขยับได้เงี้ยยิงเวลากดยิง เห็นปะประมาณนั้นครับผม โอเคต่อมาก็ไม่มีอะไรแล้วครับเอียงตัวอะไรอย่างนี้ อันนี้ที่สำคัญนะครับผม ก็คือเปิดหรือปิดช่วยเล็งนะครับ ก็คือผมปิดนะครับเปิดหรือปิด คือถ้าเปิดเราสามารถที่จะยิงในสโมกในระยะประมาณ70ได้ ในระยะประมาณ70หรืออะไรเงี้ยเป้ามันจะช่วยเล็งช่วยดูดครับคือถ้าใครไม่ได้เอาฟอร์มที่แบบอยากจะไปแข่งหรืออะไรก็เปิดช่วยเล็งไปเลยผมว่าดีกว่านะ แต่ถ้าใครอยากฝึกอะไรเงี้ยก็ปิดช่วยเล็งไปเลยมันก็ดีนะครับเวลาเรายิงดักศัตรูเงี้ยอย่างเช่นเราใช้ UMP Uzi อย่างเงี้ยเวลาเรายิงดักศัตรูอะเป้ามันจะไม่ดูดเหมือนเวลาเราเปิดช่วยเล็งแบบถ้าเราเปิดช่วยเล็งอะเวลาศัตรูเดินอะเดินเงี้ย ศัตรูเดินผ่านเงี้ย แล้วเรายิงดักเงี้ยแล้วสมมติว่าศัตรูเดินมาทางขวาใช่ไหมแล้วเรายิงดักเงี้ยเวลาศัตรูมันจะดูดเข้าอย่างเงี้ยเข้าหาศัตรูอะ มันจะยิงดักไม่ค่อยได้มันต้องต้านอะไม่เหมือนปิดช่วยเล็งปิดช่วยเล็งมันก็จะ smooth ไปเลยยิงดักไปได้เลยอะไรประมาณนั้นครับ ส่วน TPP กับ FPP ก็คือ ผมว่าอันเนี้ยแล้วแต่เพื่อนๆนะถ้าอยากยิงระยะประชิดง่ายๆอ่ะผมแนะนำว่าให้ปรับให้มันแบบ ใกล้ๆอ่ะอย่าปรับให้มันสูงมากเพราะว่า ให้เพื่อนดูสังเกตประตูนะ เนี่ยเห็นปะ แล้วผมก็จะปิดอย่างนี้ แล้วเปิดมันก็อยู่เท่าเดิมเห็นไหมให้สังเกตขอบบนจอสุดนะ แล้วผมแบบว่าไปเปิดแบบว่าให้มันแบบต่ำสุดเลย ให้มันสูงสุด ไปดูนะ เห็นปะ เลยข้างบนแบบเลยขึ้นมาเยอะมากเหลือประมาณเนี้ย แต่ถ้าปิด ไม่ให้ปิดถ้าแบบว่าปรับให้มันแบบต่ำเงี้ย80หรือ85เงี้ยเห็นปะมันก็จะแคบลงมาอย่างนี้ ก็เหมือนกันเวลาประตูเงี้ยก็เหมือนศัตรูครับผมเนี่ย สมมุติว่าอันนี้ผมเปิด103ใช่ป่ะ ถ้าผมแบบนี่ให้มองอย่างนี้เลยนะให้ชนเหลี่ยม ข้างบนเลยนะ อันนี้สำคัญนะครับ มันสำคัญตรงที่ว่าถ้าศัตรูตัวใหญ่เราก็จะยิงโดนง่ายถูกไหมเนี่ย ผมปรับแบบว่าน้อยสุดเลยใครดูนะ เห็นปะ มันก็ดูแบบตัวใหญ่ขึ้นเห็นไหม เวลาเราเดินเข้ามาอย่างเงี้ยแต่ข้อเสียก็คือมุมมองข้างๆเงี้ยมันก็จะแบบหายไปครับ แต่ว่ามันจะทำให้เราโฟกัสข้างหน้าได้ง่ายขึ้น แต่ว่าโฟกัสรอบข้างอ่ะยาก ไม่ใช่เดี๋ยวมองไม่เห็น แต่ผมว่าเวลาเรากด FPP เราก็ เขาเรียกอะไรเราก็เม้มมองข้างหน้าป่ะเนาะ เราก็เน้นมองข้างหน้าอันเนี้ยผมว่าอันนี้เป็นแบบปรับใหม่นะครับผมน่าจะปรับแบบนี้นะ เน้นแบบมองข้างหน้าเอา ส่วนอันนี้ผมก็ปรับประมาณ85 82ผมก็เปลี่ยนมาเหลือ80แล้วกันผมปรับให้มันต่ำสุดเลย ผมจะเน้นแบบว่าโฟกัสข้างหน้าให้มากๆแล้วกัน โอเคต่อมาผมก็จะมาใส่โค้ดปุ่มความไวให้ดูนะครับว่าใส่ยังไงนะแนะนำว่าให้ ใส่ความไวก่อนนะครับสำหรับใครที่ใส่ความไวของผมนะ 7052-1277-9683-1198-815 แล้วก็กดก๊อปเอาไว้นะครับผมคัดลอกไว้งี้ แล้วก็ใส่ปั๊บเห็นไหม อันนี้เลย ใครจะเอาไปใช้นะครับก็แคปก็ได้เนี่ยนี่ เอา แคปเอา โอเคแล้วก็ใช้พังๆเรียบร้อยอัปโหลดเรียบร้อยครับ ต่อมาแล้วก็มาที่โค้ดปุ่มนะ ทำตามเลยครับใครที่แบบอยากใส่โค้ดเดียวกันกับผมแผงที่1ผมใช้แผงที่1นะแล้วก็19หลักใช่ไหมกดวางอันนี้แล้วก็ลบเลข5ออกไปเลข4ปุ๊บแล้วกดใช้ ค้นหาเห็นไหมจะมีตัวอย่างให้ขึ้นอย่างนี้เลยปุ่มผมมันก็จะจางๆอย่างนี้นะครับผม เท่านี้เลยสำหรับโค้ดปุ่ม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมปรับ เสียงแค่สูงนะครับผมนี่ระดับเสียงก็ประมาณนี้ครับ เอฟเฟก และอันนี้ผมแนะนำเอฟเฟกนะ อย่าไปตั้งสีเขียวก็ได้มันมองยากเวลาเรายิงสแปมเข้าไปในหญ้าอะไรเงี้ย มันแบบมันเป็นเลือดสีเขียวแล้วหญ้าเป็นสีเขียวแล้วมันจะมองยากไงต่อให้มันกระเซ็นก็เถอะแนะนำว่าให้เป็นสีแดงหรือสีเหลืองนะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ กราฟิกก็นี่นะครับผมอันนี้เราพูดไปแล้วโอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับการตั้งค่าเรื่องเป้าเรื่องอะไรอย่างงี้ก็อันนี้ก็เป้าก็สำคัญนะระดับหนึ่งนะครับ ถ้าใครเอา red dot ไว้ยิงระยะไกลนะครับผมแนะนำว่าให้เป็น red dot เป็นเป้าจุดนะครับส่วนที่เอามายิงระยะใกล้อะแนะนำเป็นเป้าสี่เหลี่ยมอย่างนี้มันจะยิงง่ายครับผมจริงอันนี้จริงนะ คือเพื่อนๆลองคิดดูเอาเป้าเนี้ยไปยิงไกลอ่ะมันจะบังวิสัยทัศน์มากๆนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นเป้าเม็ดเล็กๆเนี้ยมันจะยิงระยะไกลอ่ะแบบเม้มได้อ่ะ แต่ระยะใกล้อ่ะไอ้เป้านี้มันก็ยิงได้แหละแต่เป้าเนี้ยมันจะมองง่ายเว้ยมันจะแบบเต็มตัวอารมณ์นั้นเลย โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนๆทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมอยากให้ทำคลิปรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างพูดคุยกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย